WBA สั่งเคียวกุจิป้องกันไฟบังคับกับเบอร์มูเดส สมาคมมวยโลกหรือ WBA มีคำสั่งให้ฮิโรโตะ เคียวกุจิ รุ่นไลท์ฟลายเวทของสถาบันชาวญี่ปุ่น ขึ้นป้องกันตำแหน่งในไฟบังคับกับแชมป์โลกปกติคนใหม่ ชาวเม็กซิกัน เอสเตบาน เบอร์มูเดสแล้ว โดยสมาคมมวยโลกได้ชี้แจงว่า ความจริงเคียวกุจินั้นมีกำหนดที่จะป้องกันตำแหน่งไฟบังคับไม่เกินวันที่ 30 กันยายนปีที่ผ่านมา แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้เคียวกุจิต้องร้างสังเวียนไปนาน ก่อนที่จะขอผ่อนผันขึ้นป้องกันตำแหน่งกับอาเซล อารากอนเวกาผู้ท้าชิงร่างเตี้ยชาวเม็กซิกันไปเมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาร่วมศึกใหญ่เอสตาดาโรมันกอนซาเลสซึ่งทางเคียวกุจิก็เอาชนะ TKO ไปได้ในยกที่ 5 ดังนั้นสมาคมมวยโลกจึงยกกฎข้อที่ 43 ที่ระบุว่าหลังจากที่ล่วงเลยกำหนดการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกไฟบังคับไปแล้ว เมื่อพร้อมเจ้าของตำแหน่งจะต้องกลับมาป้องกันแชมป์กับผู้ท้าชิงภาคบังคับภายใน 60 วันทันที ดังนั้นทางสมาคมมวยโลกจึงได้สั่งให้ต้นสังกัดของทั้งสอง ซึ่งก็คือแมทรูม boxing และเกรกโคเฮนโปรโมชั่นทำการเจรจากันในทันทีนับจากวันที่ 10 มิถุนายน และจะต้องแล้วเสร็จไม่เกินวันที่ 11 กรกฎาคมนี้ หากการเจรจาไม่ลงตัว ทางสมาคมมวยโลกก็จะสั่งให้มีการประมูลไฟเกิดขึ้นต่อไป และจะมีส่วนแบ่งค่าตัวของเคียวกุจิและเบอร์มูเดสคือ 60 ต่อ 30% แล้วทางเจ้าสนเพชรโกศลกรีนสนะจะเอายังไงต่อไปเพราะเป้าหมายหลักและเป้าหมายรองของเขาตอนนี้จะฟัดกันเองซะแล้วนั่นเอง